สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง happyswisslife นะคะ วันนี้หนูขอโทษด้วยที่หนูหายไปจากช่องนานมากๆ เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหนึ่งที่หายไปนะคะ เพราะว่ามาหมกตัวร่ำเรียนค่ะ เหมือนที่เพื่อนๆได้ดู ถ้าดูในวิดีโอนะ เดี๋ยวหนูใส่ลิงก์ไว้ให้ เพราะหนูเคยทำงานที่ซูริก สนามบินที่ซูริกใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้คือมีการเปลี่ยนอาชีพเล็กน้อยก็เลยต้องมาเรียนนะคะ แล้ววันนี้หนูจะพาเพื่อนๆมาดูโรงเรียนนะคะที่ซูริกเป็นการเรียนเขาเรียกว่าอะไร เรียนเป็นนักกายภาพนะคะ เรียนนวด therapy เรียนการนวดกดจูด มีมีให้เรียนหลายๆแบบนะคะ เดี๋ยวยังไงตามมาดูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเรียนนะคะที่เวลาเรามีชั่วโมงเรียนเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเวลาเราเรียนปฏิบัติการนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์เตียงอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปนะคะ เพื่อที่เราจะเรียนปฏิบัติการ แล้วก็อันนี้ก็คือพี่ฮิวโก้นะคะ เราขาดเธอไม่ได้ เธอจะตามเราไปทุกที่นะคะ ส่วนด้านนี้เวลาเราเรียนก็จะเป็นเกี่ยวกับเรียน theory นะคะ เรียนเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วรอบเช้าเนี่ยทุกคนนักศึกษาทุกคนนักเรียนก็จะมารวมตัวกันที่นี่นะคะ แล้วก็เรียน theory เรียนข้อมูลต่างๆ พอหลังจากที่พักทานข้าวแล้ว หรือแล้วแต่อาจารย์ที่เขาจะมีโปรแกรมให้เราเนี่ย เราก็จะมาฝึกปฏิบัติจริงกันนะคะ
Jetzt die, die
Ja, das ist nicht für
diese Nummer.
Okay.
Auch mit anschauen, also Veränderung von der Farbe und so. Ne? Es ist immer noch in Spritzen. Haut und Nägel, Verhornungen, Rhagaden, Warzen, Bläschen, Verletzungen allgemein, Mykosen. So, und jetzt gehen wir vom Plan. Ihr nehmt das, äh, dreht das um. Und ihr selber schaut mal da drauf, das
Man das Magnesiumöl?
Das Magnesiumöl ist dafür da als Vorbehandlung, wenn sich das ganze Gewebe, wenn du überempfindlich bist oder wenn sich deine Muskulatur nicht sofort kann lösen kann, dann das als Vorbehandlung nehmen,
Mhm. Mhm.
kann man zwei, drei Minuten einwirken lassen, dann tut sich alles automatisch entspannen.
Okay. Du hast vorher gesagt, dass viele Leute ist
Für achtzig bis fünfundachtzig Prozent ist äh, von der Menschheit, die haben immer einen Magnesiummangel.
Magnesiummangel. Super. Danke vielmals für die Info.
Bitte schön. <laughs>
Ja, das
Ui, das ist schon. Schön, ja.
Mhm.
Name อันนี้ก็จะเป็น โปรแกรมนะคะที่เปิดสอน อย่างเช่นอันนี้น่าสนใจมากนะคะ การเรียนเกี่ยวกับการรักษา การรักษาแผลเป็นนะคะ เรียน สอง วัน สิบสอง ชั่วโมง ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด แฟรงค์นะคะ นี่นะคะคนนี้ก็เป็นพี่ยุ้ยที่เป็นเพื่อนคนไทยที่มาเรียนในคลาสเดียวกันนะคะ ซึ่งพี่ยุ้ยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
มีประสบการณ์เยอะมากๆ น้องหนูขอถามหน่อยพี่ยุ้ยว่าพี่ยุ้ยอยู่ในวงการนี้มาแล้วกี่ปีคะ
พี่ยุ้ยอยู่ในวงการนี้มาสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ
ว้าว แล้วพี่ยุ้ยเจอโรงเรียนนี้ได้ไงอะ
ก็พี่ยุ้ยได้เอ่อได้มีฝรั่งคนหนึ่งที่เขาแนะนำให้พี่ยุ้ยมาค่ะ เพราะว่าพี่ยุ้ยต้องการเพื่อ
อืม
ร้านมันเราทำอาชีพนี้มานานเราก็ต้องการมีการอัปเกรดอัปเดตตัวเอง
คือพี่ยุ้ย พี่ยุ้ยมีร้านมีคลินิกนะคะ ที่มีการนวดบำบัดนวดรักษาคนไข้
ใช่ค่ะ
อยู่แล้วเป็นเวลากี่ปีคะพี่ยุ้ยที่เปิดมาแล้ว
ค่ะ พี่ ที่เปิดมาแล้วเก้าปีค่ะ
โอเค อยู่ที่ซูริกใช่ไหมคะ บอกที่อยู่ได้เลยนะ
ค่ะอยู่ ค่ะ
อยู่ที่ไหนเอ่ย
เอ่ออยู่ที่บาร์เดนสตาเซ่ค่ะ
อือหือในในซูริกเลยนะคะ
ในซูริกค่ะ
แล้วการที่มาเรียนคอร์สอันเนี้ยค่ะพี่ยุ้ยคือเราสามารถไปต่อยอดได้เนอะเพื่อที่ไปเบิกประกันเนาะ
ใช่ ใช่ต่อยอดได้ค่ะเพื่อว่าเอา
ลูกค้าที่ลูกค้าที่มีประกันเนี่ยก็จะได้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 เบิกค่าประกันได้
ใช่ค่ะใช่
เนาะได้อืมสนุกไหมคะมาเรียนที่นี่
ค่ะ สนุกค่ะ
แต่ก็ยากเนอะ
ใช่ก็นิดนึงอยู่แต่ก็ต้องใช้ความพยายามเพราะคนไทยเก่งอยู่แล้วค่ะ
ใช่ ใช่ขอบคุณพี่ยุ้ยมากๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ยุ้ย
ขอบคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วคอร์สที่หนูมาลงเรียนนะคะก็คือคอร์ส Therapeutic อ่า number สามสิบสามเนี่ยก็คือเป็นเป็นการเรียนแบบแพทย์ทางเลือกนะคะ เพื่อที่คนที่เรียนจบทางด้านนี้จบแล้วได้ใบประกาศแล้วเนี่ยจะสามารถขึ้นกับกระทรวงเอ่ออย่างเป็นทางการคือสามารถที่จะออกบิลได้เหมือนแพทย์คนหนึ่งเลยนะคะ เพื่อที่จะให้คนไข้ได้มารักษา คอร์สที่เราเรียนนะคะ คอร์สแรกเราก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์ขั้นพื้นฐานเนาะเกี่ยวกับ anatomy สรีระร่างกาย กล้ามเนื้อระบบกล้ามเนื้อระบบทุกอย่างของร่างกายนะคะที่ต้องเรียนก็จะใช้เวลาประมาณ หก เดือนนะคะ จากนั้นเนี่ยหกเดือนก็จะไปเรียนเกี่ยวกับตัวการนวด klassische Massage นะคะก็จะลงลึกรายละเอียดเรื่องกล้ามเนื้อเรื่องระบบกระดูกระบบกล้ามเนื้อ พอตัวที่สองเนี่ยนะคะ ปีที่สองเราจะไปเรียนตัว เกี่ยวกับการกดจุดเท้าก็คือ Fuß Reflex Zone ก็อันนี้ก็จะใช้เวลาอีก หก เดือนนะคะ แล้วอันต่อไปคือเกี่ยวกับการนวดน้ำเหลืองนะคะ เป็นตัวคอร์สสุดท้าย แล้วก็คือการจบ อันนี้ก็จะเป็นการจบคอร์สทั้งหมดก็จะใช้เวลาประมาณ สอง ปี จากนั้นก็จะต้องไปเรียนตัวที่เป็น theory อีกนะคะเกี่ยวกับการการการดูแลคนไข้ เกี่ยวกับยาเว็บผลข้างเคียงของยา แล้วก็การ คลินิก management ที่เราต้องเรียนเพิ่มนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะจบค่ะ ทั้งหมดก็จะใช้เวลาประมาณ สอง ปีนะคะ แล้วทุกคนก็คงอยากรู้ใช่ไหมคะว่าคอร์สทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่ เออ ทั้งหมดนี้นะคะเราสามารถมาคุยกับที่โรงเรียนได้นะคะ โรงเรียนจะสามารถให้เราอะผ่อนจ่ายได้ค่ะ เป็นงวดงวดเป็นเดือนเดือนไปนะคะ เพราะว่านักเรียนนักศึกษาที่มาเรียนที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วด้วย แล้วก็มาเรียนเสริมนะคะ ก็สามารถผ่อนจ่ายได้ คอร์สนี้ทั้งหมดสนนราคาที่ สองหมื่นหกพัน สวิสแฟรงค์ค่ะ เบาๆนะคะ แต่ว่าเป็นการเรียนที่คุ้มค่านะคะ เพราะสามารถเอาไปเป็นอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเรา แล้วก็ช่วยคนให้มีสุขภาพที่ดีมากขึ้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวหนูจะใส่ลิงก์โรงเรียนไว้ให้นะคะ แล้วก็สามารถคนที่สนใจที่อยากจะเรียนก็คือสามารถติดต่อทางโรงเรียนได้เลยนะคะ เจ้าของโรงเรียนแล้วก็เป็นเจ้าของโรงเรียนเนี่ยเป็นคุณครูที่สอนในในในคลาสสอนเองด้วยนะคะ ใจดีแล้วก็สอนสนุกได้ความรู้ด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะ ขออภัยอีกครั้งที่ห่างหายไปนาน มีคำถามอะไรก็เขียนถามเอาไว้นะคะ แล้วจะมาตอบนะคะ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย